ไม่อยากจะเชื่อเอาชนะซอนมูกึมที่ขนาดพวกเรารวมพลังกันแล้วยังสู้ไม่ได้เลย เมื่อสิบสี่วันก่อนเจ้าหมอนั่นยังดูเหมือนคนไม่มีกำลังภายในเลยสักนิดละแล้วเราจะทำยังไงกันดี พวกเจ้าอยากจะลองดูด้วยไหมล่ะ ใส่หัวใส่หัวไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา ถ้าอย่างนั้นก็พาเจ้านี่ไปซะ เป็นอะไรมากไหมขอรับคุณชาย เดี๋ยวข้าประคองคุณชายเองขอรับไม่ใช่แค่พลังเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าเราได้อำนาจมาเป็นของเราด้วยแล้วก็ทุกคนจะเชื่อฟังเราเหมือนหมอนั่นหรือเปล่านะ ปล่อยข้าข้าจะเดินกลับไปเอง แต่ว่าแต่ว่าคุณชาย คุณชาย เจ้าเจ้าทำไมถึงไม่กำจัดข้าล่ะ เรื่องมันจะได้จบจบไปสักทีไง ถ้าการทดสอบระดับสองไม่ได้ทดสอบเป็นแบบกลุ่มแล้วก็ ข้าคงจะทุบหัวเจ้าให้แตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้ว ทำเป็นพูดดีเจ้าคนชั้นต่ำ ถ้าเจ้ายังพูดจาส่งเดชไม่หยุดข้าจะบีบให้เละขามือเลยเอาไหม ถ้าถ้าถ้าแน่จริงก็ลองสิจะเจ้าคนต่ำช้า ลุกขึ้นเองยังทำไม่ได้เลยดีแต่ปากจริงๆเฮ้อ เจ้าว่าไงนะไอ้คนชั้นต่ำ ฟุบไปละเชิญเจ้าพูดต่อไปเถอะ เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าคนชั้นต่ำ ฟุบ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  เมื่อกี้มันอันตรายมากถ้าไม่ได้นาโนเราคงแพ้อย่างแน่นอน ถึงเราจะเป็นคนเรียนรู้วรยุทธ์ได้รวดเร็วกว่าผู้ใดแต่ก็ไม่ควรประมาท กับคำว่าประสบการณ์ถึงแม้เราจะเรียนรู้กระบวนท่าของเพลงดาบผีเสื้อระบำครบถ้วนแล้วแต่ก็ยังเป็นเหมือนท่านอาจารย์ไม่ได้หรอก ถ้าอยากจะขึ้นสู่ระดับเซียนก็ต้องพึ่งพากำลังภายในและประสบการณ์แต่ว่าพรรคใหญ่ทั้งหกพรรคคงไม่มีทางปล่อยให้เราทำแบบนั้นแน่ๆ เราจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานในสิ่งที่เรามีอยู่ให้ได้ดีเสียก่อนฟุบ นาโน ค่ะนายท่าน ตอนนี้ข้าใช้ความสามารถที่เจ้ามีไปมากน้อยเพียงใด ดำเนินการตรวจสอบบันทึกของผู้ใช้งาน ปัจจุบันนายท่านใช้ประโยชน์จาก nano machine ไป สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เออเออ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันคืออะไร ใช้ไปสามส่วนต่อร้อยค่ะ อึตกใจ เพิ่งจะใช้ไปแค่นั้นเองหรือ จากบันทึกไม่พบผู้ใช้งานที่เคยใช้นาโนมากเกินกว่า สามสิบ ต่อส่วนร้อยเลยค่ะ อืม แสดงว่ามันยังมีความสามารถอื่นๆที่ข้าสามารถใช้งานได้นอกเหนือจากนี้อีกอย่างนั้นสินะ นาโนจงบอกข้าอย่างละเอียดว่าเจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง ดำเนินการส่งข้อมูลคู่มือนาโนรุ่นที่เจ็ดโดยละเอียดเข้าสมอง ต้องการรับหรือไม่คะ อืม ต้องการส่งมาเลย และเพื่อความเข้าใจถึงเนื้อหาคู่มือได้อย่างละเอียด จึงต้องทำการเสริมโปรแกรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยค่ะ ต้องการรับหรือไม่ เจ้าหมายถึงคำแปลกๆที่เจ้าพูดบ่อยครั้งใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ ส่งมาเลย ส่งมาเลย ดำเนินการส่งคู่มือนาโนรุ่นที่เจ็ดโดยละเอียด พร้อมกับความสามารถภาษาอังกฤษ เอ๊ะ จิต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  อุ๊บเออเสร็จสิ้นการส่งข้อมูล ปริมาณข้อมูลมีมากกว่าตอนที่ส่ง ความสามารถปกติเสียอีก แต่ก็รู้สึกมึนๆเล็กน้อย ไม่ถึงกับอาเจียนสินะ ดี วิ่งวิ่ง ค้นหาความสามารถ พรึบพรึบพรึบวิ่ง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  นี่มันอะไรกัน ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่เจ้าทำได้งั้นหรือ ความสามารถในการซิมูเลชันฝึกซ้อมกับคนอื่นซ้ำไปซ้ำมาในโลกแห่งความเป็นจริงเสริม หากมีสิ่งนี้ข้าก็สามารถเสริมประสบการณ์ที่ขาดหายไปได้นะสิ การซิมูเลชันจำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ค่ะ แล้วชอนมูกึมที่ข้าสู้ด้วยเมื่อกี้ล่ะ ทำได้ไหม ติดติด ข้อมูลที่วิเคราะห์อาจไม่เพียงพอ แต่ข้าสามารถสร้างอวตารซิมูเลชันจากบันทึกการต่อสู้ของนายท่านได้ค่ะ ฟุบ น่าเสียดายที่อาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพอ แต่ก็ดี มาลองดูตอนนี้เลยดีกว่า ฟุบฟุบ เยอะ ฟุบ เยี่ยม ดูเหมือนจะเป็นที่ที่ปลอดคน เฮ้ นี่คืออวตารในโลกแห่งความเป็นจริงเสริมงั้นหรือ ข้าเห็นมันคนเดียวใช่หรือไม่ ทำการปรับแก้ไขข้อมูลซิมูเลชันก่อนการเปิดใช้งานอวตาร กรุณาปรับเปอร์เซ็นต์ผลการกระทบจากอวตารสู่ผู้ใช้งานด้วยค่ะ เปอร์เซ็นต์ผลกระทบงั้นเหรอ หมายถึงอัตราผลกระทบตอนที่ถูกโจมตีจากอวตารค่ะ เลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากต้องการให้ทุกอย่างเสมือนจริง หากต้องการให้เบากว่านั้นสามารถปรับได้ตามใจชอบค่ะ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว งั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นข้าขอเลือก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน ดำเนินการซิมูเลชันโดยมีอัตราผลกระทบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เจ้าคนชั้นต่ำกึกกึกเข้ามาเลย เฮ้ย ว่าไง บอทเหรอ ทำไมในซิมูเลชันต้องมีคำพูดที่มันเฮงซวยแบบนี้ด้วยนะ โอ้ย แบบนี้ก็ดีเลย เมื่อกี้ข้าบี้หัวมันให้เละไม่ได้ เพราะการทดสอบระดับที่สอง ในเมื่อเจ้าเป็นอวตาร งั้นข้าก็สามารถขยี้เจ้าเท่าที่ข้าต้องการได้สินะ เจ้าไม่เข้ามา เดี๋ยวข้าเข้าไปเอง ฟุบ หมัดสยบมารขบวนท่าที่ห้าพลังโจมตีรวดเร็วเสือคำราม โอ้สร้างขึ้นมาได้เสมือนจริงเหลือเกิน ควับ พึบ ยะฟุบ ควับฮึบ ปังคิดว่าข้าจะหลงกลการโจมตีกระจอกกระจอกของเจ้างั้นหรือ โคม อึกทำไมข้าถึงเจ็บขนาดนี้โอ้ยโอ้ยนาโนภายในร่างกายได้สร้างอัตราผลกระทบเทียบเท่ากับอาการเจ็บปวดที่นายท่านได้รับเมื่อสักครู่ค่ะ ต้องการปรับอัตราผลกระทบใหม่หรือไม่คะน้อยไม่ต้องดำเนินการตามเดิม <laughs> เจ้าคนชั้นต่ำเข้ามาเลยกระดิกนิ้วลึบๆน้อยบันซบ พุบไอ้เจ้าอวตารยะ ปึ้ง พุบพุบ ฟิวฟิว แฮกแฮกแฮก นาโนตอนนี้เป็นเวลาเท่าใดแล้ว เป็นช่วงเวลายามสองแล้วค่ะยามสองช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ฮึบชะบ้าจริง สู้กับมันตั้งสิบห้าครั้งแต่ดันเอาชนะมันได้แค่เพียงครั้งสุดท้ายครั้งเดียวเท่านั้น ตอนที่สู้กับมันครั้งแรกการต่อสู้จบที่กระบวนท่าที่ห้าเรายังป้องกันได้ไม่เต็มที่ โดนมันโจมตีที่ลำตัวอย่างเดียว อย่าว่าแต่จะขยี้หัวมันเลยขนาดสู้กับอวตารยังเอาชนะมันไม่ได้ถ้าต้องสู้กับชอนมูกึมจริงๆนี่หวังต้องพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชแน่ๆยิ่งสั่งสมประสบการณ์มากเพียงใดความสามารถก็ยิ่งเพิ่มพูนเท่านั้นค่ะ ในทุกครั้งที่ฝึกซ้อมซ้ำไปซ้ำมาพบว่าการเคลื่อนไหวของนายท่านมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วแล้วยังไงล่ะข้าทำได้แค่เพียงใช้สามกระบวนท่ากับเคล็ดพื้นฐานซ้ำไปซ้ำมาแต่ก็เอาชนะมันได้แค่ครั้งเดียว <laughs> คอยดูเถอะภายในหนึ่งสัปดาห์ข้าจะเอาชนะ อวตารชอนมูกึมให้ได้สบายสบายเลย ที่พักสิทธิ์ของสำนักพลักมาร ที่ของเราอยู่ตรงไหนนะตึกตึก เอ๋ถอยถอยหลบหลบหลบ ข้าก็แค่เอาชนะผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยแค่คนเดียว แต่ทุกคนกลับหลีกทางให้ข้าด้วยตัวเองเลยงั้นหรือ พรวดคุณชายคุณชายขอรับ ที่ของคุณชายอยู่ทางด้านนี้ขอรับ งั้นหรือ อะไรนะซุบซิบซุบซิบซุบซิบเจ้านั่นเจ้านั่นมันทำบ้าอะไรของมันซุบซิบซุบซิบซุบซิบ ท่าทางของเจ้าดูแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะเอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง เจ้าหวังอะไรจากข้าอยู่หรือเปล่าเออข้าถูกชอนมูกึมทิ้ง แล้วก็ไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว ชีวิตข้าไม่ว่ายังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว งั้นข้าขอเดิมพัน ข้าสิบลำดับที่ยี่สิบสามฮอปบง ขอยกคุณชายชอนยออุนเป็นนายของข้าขอรับ โปรดติดตามตอนต่อไป ข้าขอยกคุณชายชอนโยอุนเป็นนายของข้าขอรับ เจ้านั่นมันพูดบ้าอะไรออกไปนะ สาบานจะจงรักภักดีหรือสัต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 ให้กับคุณชายเจ็ดที่ไม่มีอำนาจอะไรเลยเนี่ยนะ หืม จะยกให้ข้าเป็นนายของเจ้างั้นหรือ ข้าสำนึกผิดอย่างลึกซึ้งที่คราวก่อนได้ล่วงเกินคุณชายไปขอรับ ได้โปรดยอมรับให้ข้าเป็นสมุนของคุณชายด้วยเถิดขอรับ ข้าจะดูแลคุณชายให้ดีที่สุดเลยขอรับ เราเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆมาตั้งแต่เด็ก แต่กลับมีคนมาขอเป็นสมุนงั้นหรือ ได้โปรดได้โปรด มีคนที่ต้องการมาเป็นสมุนของเราด้วยความเต็มใจต่างจากองครักษ์จางที่ท่านประมุขเป็นคนแต่งตั้งให้ อืม ผงกผงก เอ๊ะ ตกใจ แฮ่แฮ่ยิ้มกว้างอย่างมีความสุข ขอบคุณขอรับ ข้าน้อยจะจงรักภักดีกับคุณชายขอรับ เฮ้อ มีอยู่แค่เดียวเดียว กลับมาก็ได้เจอพวกขอทานเสียได้ ฮะ ไอ้เจ้าแมลงชั้นต่ำ เจ้ากำลังสาบานจงรักภักดีกับใครกัน ชอนมูกึมกับจาฮยอน และเรารู้สึกกลัวแต่เราจะใจฟอไม่ได้ เจ้าเป็นใครกล้ามาว่าสมุนของคนอื่นว่าเป็นแมลง น้อย ว่าไงนะ พูดถึงแมลงข้าว่าน่าจะเป็นคนที่คอยตามหางคนอื่นต้อยๆอย่างเจ้ามากกว่านะ ว่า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 ไงนะ เฮ้อเฮ้อทำไมถึงกับพูดติดอ่างเสียแล้วล่ะ ทำไมหรือ หรือว่าเจ้ากลัวข้า ไอ ไอ พุบเจ้าคนชั้นต่ำ ฟุบ ฟุบโป๊ะ พรวดพูด เจ้าไม่ได้เศษเสี้ยวของอวตารเลยสักนิด <laughs> เออเออ <laughs> ข้าเลือกไม่ผิดจริงๆ ไง อยากเจออีกสักตั้งไหมล่ะ กระดิกกระดิก <laughs> อยากทำอะไรก็เชิญตามสบาย เจ้าก็แค่มีลูกสมุนชั้นต่ำเพิ่มมาคนหนึ่ง แต่ยังไงมันก็ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปหรอก มะมะเมื่อกี้ชอนมูกึม เลี่ยงที่จะไม่ปะทะใช่ไหมฮึละหรือเหลือเชื่อชอนมูกุมผู้ป่าเถื่อนเป็นรองในเรื่องสงครามประสาทงั้นหรือ แต่ไม่ว่ายังไงอิทธิพลของพรรคสยบมารก็ไม่สลายหายไปง่ายๆหรอกนะ กระซิบกระซิบกระซิบ เออ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะกระซิบกระซิบชุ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 บบางที เขาอาจจะเป็นผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับนิกายเทพเทวบุตรมารก็ได้ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาวันสอบระดับที่สองสอบเป็นกลุ่ม ลานประลองสำนักพักมาร ข้าสอนทุกอย่างให้พวกเจ้าหมดแล้ว จงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจแล้วขอรับ ขอรับ ขอรับ ถ้าอย่างนั้นเราจะมาจับฉลากสำหรับการสอบระดับที่สองกัน อย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราจะจับฉลากคู่ต่อสู้ โดยแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้าถึงกลุ่มที่แปด กลุ่มที่เก้าถึงกลุ่มที่สิบสอง และในแต่ละกลุ่มใหญ่จะจับฉลากเพื่อต่อสู้กันเอง หัวหน้ากลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สี่ออกมาด้านหน้าเดี๋ยวนี้ ตึกกับแก็บตึกตึกกับแก็บ หืมหัวหน้ากลุ่มที่สองกับสามถูกเปลี่ยนคนหรือนี่ ฝั่งโน้นก็โดนเหมือนกันสินะ ตึกตึกแต่กลุ่มที่หนึ่งยังคงเป็นชอนมูยอนจากพรรคนินมานเหมือนเดิม กลุ่มที่สี่ตอนแรกเป็นสิทธิ์ลำดับที่เจ็ดสิบสองนี่ซุบซิบซุบซิบเออน่าจะใช่นะ <laughs> โดนไปสองคนสินะ หลวงฟึบ ฟึบอ้าวได้ใบดำอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่การประลองที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มสามการประลองที่สองกลุ่มสองและกลุ่มสี่ เย่เย่หัวหน้ากลุ่มจงเจริญเย่เย่ ต่อไปหัวหน้ากลุ่มที่ห้าถึงกลุ่มที่แปดออกมาด้านหน้า เอ๊ะอะไรนะซุบซิบซุบซิบซุบซิบมีสองกลุ่มที่เปลี่ยนหัวหน้าเหมือนกันหรือนี่ โอ้เดี๋ยวนะกลุ่มแปดนั่นจริงหรือนี่ โอ้โหไม่ธรรมดาพรัง เดินมาอย่างเท่ หืมเอ๊ะ ข้าอุตส่าห์เตือนเจ้าแล้วนะชอนมูกึมเจ้าซื่อบื้อเอ้ยน้อย บ่ายวันก่อนหลังการฝึกซ้อม จุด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 อืม ยังฝึกซ้อมเป็นกลุ่มกันอยู่สินะเจ้าพวกงี่เง่าทั้งหลาย คิดกันเองไม่เป็นหรือไงว่ามันอาจจะทำให้คนอื่นรู้กลยุทธ์ของเราได้เฮ้อน่าสมเพชจริงๆไม่จำเป็นต้องอยู่ดูต่อไปอีกแล้วไปฝึกวรยุทธ์ต่อดีกว่าเฮ้อ ฮุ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  เอ๊ะอะไรนะ เจ้าเองงั้นเหรอเฮ้อ ควับเดินต่อเชอะเมินข้าหรือ ฟึบ เอ๊ะ เจ้ากำลังจะทำอะไรฮะ ก็ข้าเรียกเจ้า แต่เจ้าทำไมเมินไม่ตอบข้าล่ะ แถมยังเดินหนีข้าไปอีก เจ้ามีอะไรอยากจะพูดกับข้างั้นเหรอ อืม เบะปาก อุตส่าห์เรียกเพราะหวังดีกับเจ้า แต่จะเมินใส่กันแบบนี้ใช่ไหมฮึเจ้าบอกว่าพวกพรรคสยบมารซื่อบื้อนี่นา งั้นก็ไม่ต้องมาพูดกับข้า เฮ้อ เจ้านี่น่ารำคาญจริงๆ ส่ายหัวส่ายหัว พวกพรรคสยบมารทำไมมีแต่พวกใจแคบแบบนี้กันนะ ก็ได้ก็ได้ ข้าจะพูดสั้นๆ ฟังข้าให้ดีล่ะ ชุบ เอ๋ เอ๊ะ เจ้าบาดเจ็บงั้นหรือ ใช่ ข้าได้รับบาดเจ็บเมื่อวานฮึเมื่อวาน ใช่แล้ว เมื่อคืนตอนที่ข้ากำลังฝึกซ้อมอยู่คนเดียว มีคนมาลอบโจมตีข้า โปรดติดตามตอนต่อไป